สำหรับ ห้า มหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในประเทศไทยสำหรับวิศวะนั้น มาเริ่มกันเลย หนึ่ง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนในตลาดหุ้นไทย บริหารโดยผู้ที่จบจากวิศวะจุฬา และบริษัทมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในตลาดหลักทรัพย์ ล้วนแต่มี ซี อี โอ ที่จบจากวิศวะจุฬา และรัฐวิสาหกิจเกือบทั้งหมด ต่อมาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ถือได้ว่าคนที่จบจากวิศวะลาดกระบังเนี่ยถือเป็นบุคลากรชั้นเยี่ยมด้านวิศวกรรมศาสตร์ เป็นที่ต้องการตัวตามบริษัทต่างๆมากมาย ถึงขนาดที่ว่าต้องจองตัวกันก่อนจบ การแข่งขันด้านวิชาการ เทคโนโลยี คะแนนของนักศึกษาสาขาวิศวะ ติดอันดับหนึ่ง อันดับสองของประเทศ ผลงานที่ทำไว้ทั้งเยอะและโดดเด่นกันมากๆ เช่น การสร้างโรงไฟฟ้าใต้ดินแห่งแรกของประเทศไทย คณะวิศวะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ถือเป็นอีกหนึ่งคณะที่มีเครื่องไม้เครื่องมือ อุปกรณ์ต่างๆ ที่ทันสมัยมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย อีกทั้งมีการเปิดสอนมาอย่างยาวนาน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เป็นอีกหนึ่งมหาลัยที่ได้รับการจัดอันดับดีเลิศด้านการวิจัย และดีเยี่ยมด้านการเรียนการสอน ด้านวิศวกรรมศาสตร์ในประเทศไทย เป็นคณะวิศวะที่มีสาขาต่างๆให้เลือกเรียนมากที่สุดในประเทศไทย ได้รับการยอมรับว่ามีนวัตกรรมด้านการศึกษาเป็นอันดับหนึ่ง และที่ขาดไปไม่ได้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะวิศวะอันดับหนึ่งในภาคเหนือของประเทศไทย ทั้งยังติดอันดับ ห้า คณะที่มีงานวิจัยและการเรียนการสอนดีที่สุด ห้า อันดับแรก วิศวโยธา โดยสาขานี้จะเน้นเรียนในเรื่องของการก่อสร้างสิ่งต่างๆ เหมาะสำหรับคนที่ถนัดด้านการออกแบบการจัดการวัสดุ การสร้างถนน หรือสิ่งปลูกสร้างต่างๆ วิศวะไฟฟ้า โดยสาขานี้จะศึกษาเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้า อุปกรณ์สายกึ่งตัวนำ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เครื่องจักรกล การประมวลผลสัญญาณ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในงานด้านวิศวกรรมต่างๆ เช่น การแปรผันพลังงาน วิศวะเครื่องกล โดยสามารถแบ่งสาขาที่เรียนออกเป็นหลักๆได้ สาม ด้าน หนึ่ง ด้านกลศาสตร์ของไหลและความร้อน สอง ด้านกลศาสตร์ของแข็งและการออกแบบเครื่องจักร และ สาม ด้านการออกแบบระบบควบคุมและอัตโนมัติ วิศวกรรมอากาศยาน เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องกลอากาศยานที่เน้นลงไปในการด้านการวางแผน การซ่อมแซมบำรุงอากาศยาน โดยเฉพาะเทคโนโลยีอากาศยานเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงและมีความจำเพาะเจาะจงมาก อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการบินและการซ่อมบำรุงอากาศยาน จึงจำเป็นต้องอาศัยบุคลากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเข้าไปดูแล ต่อมาอีกหนึ่งสาขาที่กำลังมาแรง คือ วิศวกรรมศาสตร์คอมพิวเตอร์ จะเน้นเรียนเกี่ยวกับการพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีทั้งซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ และระบบเครือข่าย วิศวกรรมการเรือ เป็นสาขาวิศวกรรมที่ทำงานเกี่ยวกับการออกแบบ การก่อสร้าง การบำรุงรักษา และการดำเนินงานของเรือและโครงสร้างของเรือ วิศวกรรมโลหการและวัสดุ เป็นสาขาที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาพฤติกรรมของวัสดุและกระบวนการทางโลหะวิทยา ตั้งแต่การศึกษาโลหะในสภาวะสินแร่ กระบวนการคัดแยกโลหะ กระบวนการปรับปรุงคุณภาพโลหะ และการพัฒนาวัสดุใหม่ๆที่มีคุณสมบัติตามที่ต้องการ และการนำโลหะมาขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ วิศวกรรมเคมี จะเน้นศึกษาเกี่ยวกับการออกแบบเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในกระบวนการผลิตที่เกี่ยวข้องกับสารเคมี รวมไปถึงการควบคุมการผลิตและการออกแบบโรงงานที่ใช้ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับสารเคมี วิศวกรรมสิ่งแวดล้อม เน้นการเรียนรู้เพื่อแก้ไขปัญหาสภาพแวดล้อม โดยอาศัยการบูรณาการความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ร่วมกับศาสตร์ทางด้านวิศวกรรม ครอบคลุมไปถึงการเรียนรู้ที่จะจัดการการควบคุมและป้องกันผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นต่อสิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจและสังคมของมนุษย์ โดยเน้นการสร้างกระบวนการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่เป็นระดับใหญ่หรือระดับมหภาค วิศวกรรมยานยนต์ การเรียนรู้ด้านการออกแบบและผลิตชิ้นส่วนรถยนต์หรือยานยนต์ ผ่านการเรียนรู้ในรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับวิศวกรรมเทคโนโลยียานยนต์ การออกแบบชิ้นส่วนรถยนต์ ชุดควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ และระบบฝังตัวสำหรับยานยนต์ ยานยนต์ไฮบริด และยานยนต์ไฟฟ้า และอื่น ๆ เป็นต้น และอีกหนึ่งสาขาที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก คือ สาขาวิศวกรรมชีวการแพทย์ โดยจะเป็นสาขาที่เรียนเกี่ยวกับทักษะด้านวิศวกรรมและทักษะทางด้านการแพทย์ โดยจะสามารถแบ่งออกเป็น หก สาขาย่อยได้แก่ วิศวกรรมระบบประสาทและการสร้างภาพทางการแพทย์ วิศวกรรมเนื้อเยื่อและระบบส่งยา สาม ระบบประมวลผลขั้นสูงในการแพทย์ สี่ วิศวกรรมฟื้นฟูและอวัยวะประดิษฐ์ ห้า หุ่นยนต์ทางด้านการแพทย์และศัลยกรรมบูรณาการคอมพิวเตอร์ และ หก ไบโอเซนเซอร์และอุปกรณ์การแพทย์ วิศวกรรมนาโน ศึกษาเกี่ยวกับนาโนเทคโนโลยีในการนำความรู้ไปประยุกต์เพื่อพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพวัสดุเดิมให้เหมาะสมสำหรับการนำไปใช้งาน เช่น โลหะ พลาสติก เซรามิก นาโนเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมระดับอะตอม ศึกษาและสังเคราะห์สสารในระดับนาโน โดยพื้นฐานศาสตร์ที่สำคัญมาก คือเคมีและฟิสิกส์ โดยเฉพาะเคมีเชิงฟิสิกส์ กลศาสตร์ควอนตัม